สวัสดีครับ ก็เสร็จสิ้นงานส่งอาม่าขึ้นสวรรค์ อาม่าในที่นี้ลุงหมายถึง แม่ยายของลุงเอง ซึ่งเขาเรียกตามลูก ซึ่งโดยวัฒนธรรมของชาวตะวันออก โดยเฉพาะคนจีนและคนไทย มักจะเรียกผู้ใหญ่ตามอาวุโสสูงสุด ก็ไม่ทราบว่าเรียกเพราะเคยชินตามที่ บุตรหลานผู้อาวุโสต่ำสุดหรืออย่างไรตรงนี้ไม่ทราบ เช่นคนไทยเรียกพ่อแม่แบบเดียวกับที่หลานเรียก คือลูกมักจะเรียกปู่ย่าตายาย แบบเดียวกับที่ลูกที่เป็นหลานเรียก ซึ่งคนจีนโดยเฉพาะคนจีนแต้จิ๋ว ก็เรียกย่าหรือยายว่าอาม่า คนในครอบครัวก็จะเรียกตามๆกันว่าอาม่า นี่คือวัฒนธรรมการเรียกขาน แต่ก็มีคนพยายาม จะเปลี่ยนวัฒนธรรมการเรียกขาน เพื่อจะให้ทุกคนเสมอกัน แต่คนพวกนี้หลงลืมไปว่ามนุษย์นั้น มันพัฒนามาไกลไกลจากเดรัจฉานมากแล้ว ยากที่จะกลับไปเป็นแบบเดรัจฉาน ซึ่งมนุษย์ต้องไม่ลืมว่าเดรัจฉานบางพวกบางเหล่า มันก็พัฒนา มันจัดลำดับการอยู่ร่วมฝูง นั่นเพื่ออะไรคงไม่ต้องบอก และการพยายามจะนำคำสรรพนามเพียงคุณกับฉัน ไอกับยูมาใช้เพื่อความเสมอภาค นั่นคือ ความหลงผิด นั่นคือความโง่เขลาที่คิดว่ามนุษย์เสมอกันด้วยสรรพนามเรียกขาน การพยายามจะให้ทุกคนเสมอกัน เพียงการใช้คำนำหน้าชื่อว่าสหายในสมัยหนึ่ง แล้วสรุปว่าทุกคนเสมอ มันจึงไม่ใช่ เพราะในที่สุดบรรดาสหายทั้งหลาย กลับพบว่าหลายคนภูมิใจในตำแหน่งที่นำหน้าชื่อ ไม่มีตำแหน่งก็ขอเอาระดับการศึกษาก็ยังดี มันจึงมีบรรดาท่านด็อกทั้งหลายมากมายใช้แทนคำว่านายหรือนาง สิทธิเสรีภาพ และภราดรภาพ ด้วยเรื่องสิทธิ์ ว่ามีอย่างโน้นนี้นั้น สามารถทำโน้นนี้นั้นได้ การนำคำว่าภราดรมาเสริมมาต่อท้ายคำว่าสิทธิเสรีภาพ จะมีใครสักกี่คนที่รู้ว่าที่ยกมาต่อเติมนั้นก็เพื่อกำกับไม่ให้มนุษย์เราใช้สิทธิเสรีภาพเกินขอบเขต คำว่าฉันพี่ฉันน้อง ก็เพื่อการประนีประนอมรอมชอมกันว่าต้องอยู่ในขอบเขตความเป็นพี่เป็นน้อง ไม่เสียไม่ได้จนเกินเลยไป เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ความเป็นพี่เป็นน้องโดยขนบธรรมเนียมประเพณีของมนุษย์ ไม่ว่าหมู่เหล่าไหนเผ่าพันธุ์ไหน รู้ที่จะเสียสละแบ่งปัน ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ความเป็นพี่เป็นน้อง หาก รู้จักคำนี้ดีก็จะรู้ว่า มันไม่เสมอกัน มันมีความลึกซึ้ง มันเป็นปรัชญา มันต้องอาศัยปัญญาในการทำความเข้าใจ สิทธิเสรีภาพจึงมีขอบเขต คำสั่งสอนของศาสนาทุกศาสนา สอนให้มนุษย์รู้จักขอบเขตการใช้สิทธิเสรีภาพ ต่อ มาเพื่อความชัดเจนมนุษย์เราจึงบัญญัติเป็นกฎหมาย เพื่อเป็นกรอบให้มนุษย์ได้ปฏิบัติตาม กฎหมายขนบธรรมเนียมประเพณีจึงล้วนแต่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ ลิดรอนสิทธิเสรีภาพทั้งสิ้น ผู้ที่ไม่รู้จักจำกัดสิทธิเสรีภาพของตนเอง ผู้นั้นไม่มีอะไรแตกต่างจากเดรัจฉาน เดิมทีพวกชาติฝรั่งมันคิดว่าจะนำสิ่งเหล่านี้ใช้กับบุคคลทั่วไป ไม่แบ่งแยกเผ่าพันธุ์และเชื้อชาติ แต่ในที่สุด ชนชาติฝรั่งมันก็ไม่สามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ เพราะวัฒนธรรมของคนตะวันตก ถูกสั่งถูกสอนกันมาจนฝังลึก การไม่ยอมรับมนุษย์เผ่าพันธุ์อื่นว่าเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับพวกตนเอง มันฝังรากลึก การที่พวกเขาอยู่ร่วมสังคม การมานับเป็นร้อยร้อยปี หลายต่อหลายรุ่น ปัญหาเรื่องสีผิวก็ยังคงมีปัญหาอยู่เช่นเดิม คนไทยบางพวกบางคนไปใช้ชีวิตในประเทศเหล่านั้น หลายคนบอกว่าอยู่ได้ตราบใดที่ทำตัวเสมือนกับสัตว์เลี้ยงของพวกเขา ไม่ตีตนเสมอพวกเขาหรือเหนือกว่าพวกเขาก็จะอยู่ในสังคมของพวกเขาได้ ลุงจึงเห็นด้วยกับอาจารย์ชาญวิทย์ ในเรื่องความสำคัญของการเรียนการศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ จนนำแง่คิดประวัติศาสตร์มาใส่ในโปรไฟล์ของตนเองว่า ถ้าคุณไม่รู้ประวัติศาสตร์ ก็ตาบอดข้างหนึ่ง แต่ถ้าคุณเชื่อประวัติศาสตร์ โดยไม่มีข้อกังขา คุณตาบอดสองข้าง ลุงว่ามันคมคาย มันใช้ได้เลยทีเดียว เพราะลุงก็กังขาหลายข้อหลายเรื่องราวเช่นเดียวกัน และลุงก็ยังชอบสไตล์การเล่าประวัติศาสตร์ของอาจารย์ชาญวิทย์ เพราะท่านเล่าได้แบบฉบับที่ไม่ค่อยเหมือนใคร อาทิเช่น หากท่านพูดถึงหรือกล่าวถึงท่านปรีดีพนมยงค์ หรือฝ่ายประชาธิปไตย ท่านจะมีความรู้สึกพองโตภูมิอกภูมิใจ แต่เมื่อไหร่ที่ท่านพูดถึงกล่าวถึงเจ้านายชั้นสูง ท่านจะหัวเราะต่อท้ายเสมอ หรือไม่ก็กลัวหัวเราะตามไปในเรื่องราวนั้นๆทำให้มันดูเป็นเรื่องตลกขบขัน โดยเฉพาะเรื่องตลกขบขันนี้ ลุงได้ยินได้ฟังบ่อย หลายครั้งที่ท่านพูดกลั้วปนเสียงหัวเราะตลกขบขันในเรื่องวัฒนธรรมของคนไทย หลายครั้งที่ท่านเล่าเรื่องวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ ท่านมักจะกลั้วหัวเราะผสมเสมอ ทำอย่างกับว่ามันเป็นเรื่องตลก ลุงจึงเชื่อว่าลูกศิษย์ของท่านซึมซับเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนี้ไปมากพอสมควรทีเดียว ไม่รู้ประวัติศาสตร์ เท่ากับตาบอดข้างหนึ่ง ลุงก็ไม่รู้ว่าการที่เราพยายามจะปกปิดประวัติศาสตร์ หรือบิดเบือนประวัติศาสตร์ นั่นมันตาบอดกี่ข้าง หรือว่าจะมีหูหนวกตามมาด้วยหรือไม่ นี่คือข้อกังขาของลุงต่อทัศนคติของอาจารย์ชาญวิทย์ อย่างกรณี มีผู้กล่าวหาว่าท่านปรีดีเป็นคอมมิวนิสต์เป็นผู้นิยมในลัทธิคอมมิวนิสต์ ตรงนี้ นักประวัติศาสตร์สรุปออกมาว่าไม่ใช่ เพราะท่านปรีดีต่อสู้ชนะคดีในเรื่องนี้ ตรงนี้ลุงก็กังขาว่านักประวัติศาสตร์เขาสรุปกันแบบนี้หรือ นี่ใช่การสรุปของวิชาประวัติศาสตร์หรือ มีนักประวัติศาสตร์คนไหนสงสัย ที่มาแนวคิดของอาจารย์ปรีดีบ้างว่ามาจากแนวคิดใด สมุดปกเหลืองไง สมุดปกเหลืองอันเป็นแผนแม่แบบเศรษฐกิจ ที่เสนอและเขียนขึ้นโดยอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ ตรงนี้แปลกมาก น่ากังขามากว่าทำไมนักประวัติศาสตร์จึงไม่รู้ว่าแผนดังกล่าวนั้นคืออุดมการณ์ของลัทธิคอมมิวนิสต์ เมื่อมีปัญหา ท่านก็หลบหนีไปพำนักที่ประเทศจีน อันเป็นประเทศที่ปกครองด้วยลัทธิคอมมิวนิสต์ และยังซ่องสุมกำลังวางแผนยึดอำนาจกันที่นั่น ก่อนจะย้ายมาสมทบซ่องสุมกำลังที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ จนเกิดกบฏ ที่นำโดยอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เรียกว่ากบฏวังหลวง เพราะไปยึดเอาพระมหาราชวังเป็นที่มั่น ด้วยคิดว่าจะไม่มีใครกล้าหาญบุกเข้าไป จากเหตุกบฏครั้งนั้น ใช่ไหม ใช่หรือไม่ที่ว่าเป็นเหตุให้นักศึกษาอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นไม้เบื่อไม้เมากับทหารตลอดมา และยังลามปามไปสู่สถานศึกษาอื่นๆอีกด้วย การต่อรองระหว่างคณะราษฎร กับสถาบัน นักประวัติศาสตร์บางกลุ่มสรุปว่า คณะราษฎรเปลี่ยนการปกครองระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นระบบราชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนั้น เพราะคณะราษฎรเห็นความสำคัญของสถาบัน ความจริง อาจารย์ปรีดีไม่ได้ให้ความสำคัญกับสถาบันแต่อย่างใด หากเห็นความสำคัญ คงไม่มีการแถลงการจาบจ้วงจนต้องขออภัยโทษ หากมีจริงคงไม่ยึดเอาพระมหาราชวังเป็นฐาน ก่อการกบฏ ส่วนต่อมาในภายหลัง มีวิทยุปักกิ่งภาคภาษาไทย อันเป็นรายการหนึ่ง เป็นรายการที่ต้องห้ามในสมัยสงครามเย็น ซึ่งลุงก็แอบฟังบ่อยๆ เนื้อหาก็มี โฆษณาชวนเชื่อลัทธิคอมมิวนิสต์และจาบจ้วงเรื่อยมา ซึ่งผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์ทราบดีว่าในยุคสงครามเย็น ไทยเรา ร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาเชิดชูสถาบัน ยกสถาบันขึ้นมาเพื่อต่อต้านกับลัทธิคอมมิวนิสต์ สหรัฐอเมริกาเองก็มีแผนแน่นอนว่าจะทำอะไรบ้าง ให้แผนการนี้สำเร็จ ซึ่งลุงก็จำไม่ได้เลยว่ามันชื่อแผนว่าอะไร แต่จำได้ว่าเคยพูดเคยบอกไปแล้ว ที่ยกมาพูด ก็เพื่อจะบอกว่าการที่บางคนบางพวกบอกว่าอเมริกาไม่สนใจไทย ไม่รู้จักประเทศไทยเสียด้วยซ้ำไปนั้น มันเลอะเทอะ เพราะทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ในโลกนี้ ทุกภูมิภาคในโลกนี้ ไม่มีเรื่องไหนเหตุการณ์ใดที่อเมริกาจะปล่อยวางจะนิ่งเฉย โดยไม่ทำอะไรเลยสักอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ไม่มี อเมริกาต้องเข้าไปจุ้นทุกเรื่อง เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง การเคลื่อนไหวในปัจจุบันนี้ ใครจะไปรู้หรอว่า CIA ประจำภูมิภาคนี้นั่งปรับแผนกันรายวันก็ได้ การสรุปว่าอเมริกาไม่เกี่ยว ลุงว่า เด็กน้อยเกินไป กลับมาที่อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ การที่ท่านอาจารย์ปรีดีเลือกที่จะคงสถาบันเอาไว้ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า คงเอาไว้เพื่อง่ายต่อการปกครอง เพื่อไม่ให้เกิดการต่อต้าน ทั้งหมดทั้งเพก็เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง จนในที่สุดรัชกาลที่ 7 อดรนทนไม่ได้ ต้องสละราชสมบัติ เสด็จไปพำนักที่ประเทศอังกฤษจนสิ้นพระชนม์ที่นั่น การแก้ต่างให้อาจารย์ปรีดี ว่าไม่นิยมความรุนแรง จะเห็นได้ว่าการทำรัฐประหาร หรือที่เรียกว่าปฏิวัติ ซึ่งทำเพียง5 วันก็สำเร็จ โดยไม่เสียเลือดเนื้อ ความจริงไม่เสียเลือดเนื้อเพราะวางแผนมาดี จับเอาเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงเอาไว้หมด อำนาจสั่งการจึงถูกตัดตอนขาดหายไปจนหมดสิ้น และยังจับเอาเชื้อพระวงศ์ไว้เป็นตัวประกันต่อรองกับสถาบันได้อีก อย่างนี้จึงไม่สมควรที่นักประวัติศาสตร์จะสรุปว่าอาจารย์ปรีดีเป็นคนชอบประนีประนอม การทำรัฐประหาร 2475 เป็นหัวหน้ากบฏวังหลวง ออกแถลงการณ์6 ข้อ นั่นไม่ใช่วิสัยของผู้มีแนวคิดที่จะประนีประนอม อาจารย์ชาญวิทย์บอกว่า เห็นไหม แทนที่อาจารย์ปรีดีจะฉกฉวยโอกาส ยกเลิกสถาบันเมื่อรัชกาลที่ 7 ทรงสละราชสมบัติ แต่อาจารย์ปรีดีไม่ทำ ยังไปทูลเชิญรัชกาลที่ 8 กลับมาครองอาราช แต่นักประวัติศาสตร์หลายท่าน ซึ่งลุงเองก็จำไม่ได้เลยว่ามีใครบ้าง มันก็เป็นอย่างนี้แหละประวัติศาสตร์ ที่ผู้พูดไม่ใช่บุคคลสำคัญ และเนื้อหาไม่เป็นไปแนวทางเดียวกับผู้ทรงอิทธิพลทางวิชาการ สิ่งเหล่านั้นย่อมจะไม่ได้รับการบันทึกและจดจำและเล่าต่อกัน ก็แย้งว่า นั่นเพราะ อาจารย์ปรีดีนั้นมีความคิดแหลมคม ที่รู้ว่าเมื่อพระมหากษัตริย์ทรงพระเยาว์ ต้องมีผู้สำเร็จราชการแทน แล้วในที่สุด ใครคือผู้สำเร็จราชการแทน นี่ใช่ความลุ่มลึกของอาจารย์ปรีดีพนมยงค์หรือไม่ แง่มุมเหล่านี้ข้อกังขาเหล่านี้ มันจึงแทบไม่หลุดออกมาจากอาจารย์ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อมาถึงภายหลังเหตุการณ์ 14 ตุลา 16 เราได้รัฐธรรมนูญฉบับ 2517 ซึ่งถือว่าเป็นประชาธิปไตย แต่อาจารย์เหล่านี้ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ กลับยังอ้าง ยังบอกว่านักศึกษาเหล่านั้นเรียกร้องประชาธิปไตย รัฐบาลหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชกับรัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีย์ปราโมชสองสมัย มันไม่ใช่ประชาธิปไตยตรงไหน นี่คือการบิดเบือนของนักประวัติศาสตร์ นี่มันใช่ทั้งตาบอดและหูหนวกหรือไม่ นักประวัติศาสตร์คนไหนล่ะที่ไม่รู้ว่านักศึกษาในสมัยนั้น พาหาเรื่องโดนขบวนเรียกร้องไปเรื่อยๆ เพราะหลงผิดคิดจะนำเอาลัทธิคอมมิวนิสต์มาใช้กับประเทศไทย พาหาเรื่องสารพัดเพื่อจะเดินขบวนประท้วง ซึ่งไม่ต่างกับปัจจุบันนี้ ที่ทุกอย่างเป็นประชาธิปไตยเป็นไปตามหลักนิติรัฐ ซึ่งประชาธิปไตยลุงก็บอกแล้วว่า มันไม่มีนิยาม มันไม่มีคำจำกัดความว่าอย่างไหนแบบไหนถึงจะเป็นประชาธิปไตยอย่างไหนไม่เป็นประชาธิปไตย เขาเพียงแต่บอกว่า เมื่อได้ผู้นำที่ผ่านการเลือกตั้ง มาโดยกฎกติกาของนิติรัฐ เราก็ถือว่านั่นคือประชาธิปไตยแล้ว อนุโลมกันว่านั่นคือประชาธิปไตย แล้วอาจารย์พวกนี้เคยบอกไหมว่าประชาธิปไตยมันคืออะไร มันไม่บอกไม่กล้าบอกเพราะมันรู้ความจริงกันว่าประชาธิปไตยไม่มีนิยามไม่มีคำจำกัดความว่ามันคืออะไร แบบไหนอย่างไรถึงจะเรียกว่าประชาธิปไตยอาจารย์พวกเหล่านี้รู้ดี จึงไม่มีใครกล้าพูดความจริงนี้ การหนีเข้าป่าหลังเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 19 มันไม่ใช่หนีการไล่ล่าเผด็จการ อย่าลืมสิ รัฐบาลหม่อมคึกฤทธิ์กับรัฐบาลของหม่อมราชวงศ์เสนีย์ปราโมชมันเป็นรัฐบาลประชาธิปไตย ไอ้ที่พาหาเรื่องจนเกิดเรื่อง ใครไล่ล่า ไม่มีใครไล่ล่า แต่หาเรื่องด้วยคิดว่าตนเองจะชนะ นั่นเพราะหลงผิด การเดินขบวนในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน การชุมนุมม็อบบาบออะไรนี้ก็เหมือนกัน ไม่แตกต่างกัน คนแก่บางคนจึงหลงลำพองตนเองว่า ยังไม่อยากตาย อยากอยู่เห็นการเปลี่ยนแปลง ที่บอกว่าไม่เคยเห็นก็ได้เห็น นั่นหมายความว่าอะไร ใครๆก็ตีความออกว่าคนพวกนี้มันคิดอะไรกันอยู่ มันถ่ายทอดอะไรไปสู่ลูกศิษย์อยู่ มันถึงบอกว่าไม่อยากตาย อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง ก็ลองคิดดูกันนะว่า คนพวกนี้ทำคุณให้กับประเทศ หรือทำอะไรให้กับประเทศ จึงอยากให้คิด คิดอย่างนักประวัติศาสตร์คิด คิดอย่างคนที่มีประสบการณ์ชีวิตคิด แต่ไม่ใช่คิดจะหลอกลวงสังคม หลอกจนตนเองหลงเชื่อว่ามันใช่ความจริง อย่างนี้เรียกว่าแก่แล้วเลอะเทอะ จึงไม่รู้ว่าการชูสามนิ้ว การชูสามนิ้วมันก็คือสัญลักษณ์ของความโง่ สวัสดีครับ